ชื่อกฤษณาธรรมชีวัน ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรนิคมบางระกำจำกัด สหกรณ์มีสองสาขา ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่อยู่ที่ตำบลหนองกุลา อำเภอบางระกำ จังหวัด Phitsanulok อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ตำบลคุยม่วง เรารวมกลุ่มกัน จากแปลงใหญ่นี้ด้วยล่ะ รวบรวมข้าวกขสี่สาม รวบรวมไว้เก็บสีจ้างก็สีแปร แล้วเอามาขาย เราก็เลยมีธุรกิจแปรรูปเป็นข้าวสาร มีธุรกิจแปรรูปเป็นเมล็ดพันธุ์ให้สมาชิก
ครับผมนายจำรัดเปียพล ประธาน นาแปลงใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับผมนายธีรยุทธธรรมชีวัน เป็นผู้จัดการแปลงนาแปลงใหญ่สหกรณ์การเกษตรนิคมบางระกำจำกัด แปลงใหญ่ข้าวนะครับของสหกรณ์การเกษตรนิคมบางระกำจำกัดนี่ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีสมาชิก อยู่ที่สามร้อยแปดสิบสี่ราย จำนวนพื้นที่ ห้าพันสามร้อยสามสิบแปด ไร่ ก็ได้ก่อตั้งกันขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์รวมกันซื้อรวมกันขาย แล้วก็จะเพิ่ม ผลผลิตนะครับลดต้นทุน ให้กับสมาชิกผลประโยชน์หลักๆของเราก็จะเล็งไปเห็นที่ปลายน้ำถ้าการทำ ข้าว ต่างคนต่างปลูก ก็น่าจะไม่พ้นพ่อค้าคนกลาง ก็เลยจับกลุ่มตรงนี้เพื่อ ที่จะมารวมตัวกันจริงๆแล้วก็ปลูกข้าวเพื่อให้ทางโรงสีเนี่ยได้รับซื้อโดยที่มีราคาที่สูงกว่าน่าจะเป็นผลประโยชน์มากกว่าก็คือสำคัญที่สุดคือปลายน้ำถ้าเรามีปลายน้ำเราจะปลูกข้าวชนิดไหน เกษตรกรก็น่าจะมีกำไรนะครับเพราะว่าเราจะรู้ราคา ของข้าวชนิดที่เราจะปลูก แปลงใหญ่ของเราเนี่ยก็จะมีโครงการปลูกข้าวหลายชนิดเช่นโครงการกขสี่สิบสามเราจะซื้อผลผลิตจากสมาชิกเนี่ยแพงอยู่กว่าตันละสองร้อยนะครับเป็นขั้นต่ำ เราก็จะมีทำ เมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยเราก็จะทำไว้ให้กับเกษตรกรใช้นะครับเหลือเราก็จำหน่ายนะครับ มีกขสี่สิบสาม Phitsanulok สองกขสี่สิบเก้านะครับเราทำหลายพันมาก ซึ่งตรงนี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีราคาประกันให้กับเกษตรกรที่แน่นอนสำหรับเกษตรกรหรือสมาชิกที่ชอบทำเมล็ดพันธุ์ข้าว สหกรณ์ยังรวบรวมนะครับข้าว จากเกษตรกรนะครับมาแปรรูปเป็นข้าวสาร ก็คือ หนึ่งนะครับก็เป็นกขสี่สิบสามนะครับที่เราทำแบรนด์เรียบร้อยแล้วนะครับบรรจุถุงเรียบร้อยนะครับสองก็คือ Phitsanulok แปดสิบนี่ตัวออกมาใหม่ นะครับเพื่อให้ทางสหกรณ์มีข้าวสารจำหน่ายแล้วก็สามารถที่จะรับซื้อนะครับข้าวจาก สมาชิกของสหกรณ์นะครับด้วยที่ราคาเป็นธรรมหรือสูงกว่าท้องตลาดได้ร่วมกลุ่มกับทางสหกรณ์นะครับเราก็จะมีการ ปันผลนะครับให้กับสมาชิกอาจจะเป็น ตันละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับตรงนี้นะครับอยู่ที่ผลกำไรของทางสหกรณ์เฉลี่ยคืนให้กับเกษตรกรที่นำข้าวของเรามาขายสองนะครับสมาชิกที่ซื้อปัจจัยการผลิตของเราเราก็มีเฉลี่ยคืนให้เขาอีกนะครับ สมมุติซื้อข้าว เมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็ปุ๋ยยาน้ำมันของทางสหกรณ์ หนึ่งแสน บาทอย่างเงี้ยนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเราคืนให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณก็จะได้รับเฉลี่ยคืนตรงนี้ไป หนึ่งพัน นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับที่ดีที่สุดก็คือเนี่ย ในการรวมกลุ่มนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีโครงการมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรวมกลุ่มที่เข้มแข็งนะครับเวลาเราจะปลูกข้าวสักหนึ่งชนิดนะ จะปลูก สามพัน ไร่ จะปลูกระยะเวลาปลูกเราชัดเจนนะครับ ราคาชัดเจนเก็บเกี่ยวชัดเจนนะครับได้เงิน จ่ายเกษตรกรนะครับไม่เกิน สามวันนะครับเกษตรกรก็จะได้รับเงินนะครับในราคาที่แพงกว่าท้องตลาดด้วย ก็จะทำยากมากตรงนี้นะครับพอมาเป็นกลุ่มนะครับ สามารถที่จะทำได้ ตอนนี้แนวทางพัฒนาในอนาคตของกลุ่มนะครับเราเริ่มที่จะทำโครงการข้าวขาวนะครับทางสหกรณ์ทำโครงการกขสี่สิบสามก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับทำโครงการกขเจ็ดสิบเก้าจะทำข้าวอ่อนนะครับเพื่อส่งลงสีและณวันนี้ทำโครงการกขแปดสิบเจ็ดซึ่งเป็นข้าวอ่อนเราดูแล้วข้าวแข็งในประเทศเราเยอะมากเลยนะครับเหลือแต่เนี่ยข้าวอ่อนนะครับซึ่งข้าวอ่อนเนี่ยทางโรงสีเนี่ยต้องการมาก ข้าวอ่อนดีที่มีคุณภาพนะครับในการไปผสมข้าวหอมมะลิ ในการไปผสมทำเป็นตัวข้าวเหลืองอ่อนหรือสามารถที่จะเอา ไปทำอะไรหลายๆอย่างได้ทำโครงการเมล็ดพันธุ์ข้าวเราก็ตั้งมาแล้วว่าหนึ่งเราจะทำกขสี่สามกขเจ็ดเก้าเนี่ยเราก็วางแผนไว้หมดแล้วเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวพอเมล็ดพันธุ์ข้าวเสร็จปุ๊บเรามีไปแปรรูปด้วยนะครับเป็นข้าวสาร การประชุมเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับปีหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆเราจะประชุมอยู่สองครั้งอยู่แล้วนะครับเราจะใช้หลักการเดียวของสหกรณ์นะครับในการประชุมชี้แจงนะครับแต่ถ้ามีโครงการเนี่ยเราอาจจะเรียกมากกว่านั้นนะครับเพราะว่า พอมีโครงการเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเราอยากให้เกษตรกรและสมาชิกเนี่ยเรามีส่วนร่วม กับ โครงการทุกโครงการนะครับ